เราจะมาพูดถึงเรื่องการต่อวงจรแบตเตอรี่ในระบบโซลาร์เซลล์ นะครับ เนื่องจากแบตเตอรี่เนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญของระบบโซลาร์เซลล์ที่ ใช้ในระบบ off-grid นะครับ การต่อเนี่ยก็จะมีการต่ออยู่ด้วยกัน 2 วิธีนะครับ ก็คือเป็นแบบอนุกรมแล้วก็แบบขนานนะครับ ส่วนอีกวิธีหนึ่งนะครับที่นำเอามาต่อเป็นแบบผสมก็คืออนุกรมผสมกับแบบขนานนะครับ การเลือกใช้งานแบตเตอรี่แล้วก็การต่อวงจรเนี่ยมีวิธีการต่ออย่างไรบ้างนะครับ เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพการใช้งาน ของแบตเตอรี่ เต็มประสิทธิภาพนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าการต่อแบตเตอรี่แบบอนุกรมนะครับ ถ้าเรามีแบตเตอรี่แรงดัน 12 โวลต์ 100 แอมป์จำนวน 4 ลูกนะครับ แล้วก็มีตัว charge control ขนาด 48 โวลต์นะครับ ที่เราจะมาต่อใช้งานนะครับ เป็นแบบอนุกรมนะครับ การต่อแบบอนุกรมเนี่ยนะครับขั้วลบของแบตเตอรี่ลูกที่1นะครับ เราก็จะนำมาต่อกับขั้วบวก ของแบตเตอรี่ลูกที่2นะครับขั้วลบก็จะไปต่อกับขั้วบวกของแบตเตอรี่ลูกที่3ขั้วลบ ก็จะไปต่อกับขั้วบวกของแบตเตอรี่ลูกที่4สำหรับขั้วที่นำไปใช้งานก็คือขั้วบวกของแบตเตอรี่ลูกที่1แล้วก็ขั้วลบของแบตเตอรี่ลูกที่4นะครับ แรงดันนะครับที่จะได้จากแบตเตอรี่ทั้ง4ลูกก็จะนำมาบวกกันทั้งหมดเลยนะครับ ลูกละ 12 โวลต์ก็จะได้เท่ากับ 48 โวลต์นะครับ ส่วนกระแสนะครับ แบตเตอรี่เนี่ยนะครับจะมีกระแสเท่ากันหมดนะครับ ทั้ง 4 ลูกก็จะได้ค่ากระแสเท่ากับ 100 แอมป์นะครับ อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะถ้าเกิดสมมุติว่ามี แรงดันของแบตเตอรี่ แต่ละลูกไม่เท่ากันสามารถนำมาต่อใช้งานได้ไหมใช้ได้ครับ เพราะว่า ก็จะนำค่าแรงดัน ทั้ง 4 ลูกเนี่ยมาบวกกันแล้วก็จะได้ค่า output ของแรงดันนะครับ เป็นค่า นั้นๆนะครับ แล้วก็ สำหรับกระแสนะครับ กระแสเนี่ยแบตเตอรี่ของ ทั้ง 4 ลูกเนี่ยควรที่จะมีกระแสที่เท่ากันนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดกระแสลูกใดลูกหนึ่งน้อยหรือมากกว่าเนี่ยนะครับ ในวงจร output ของแบตเตอรี่เนี่ยก็จะได้กระแส ค่าเท่ากับลูกที่มากที่สุดก่อนนะครับ แล้วแบตเตอรี่ลูกที่มีกระแสน้อยที่สุดเนี่ยนะครับ มันก็จะดึง ค่ากระแสของแบตเตอรี่ลูกที่มากเนี่ยเฉลี่ยลงมานะครับ จะทำให้ประสิทธิภาพการใช้งานของแบตเตอรี่เนี่ย ลดลงนะครับ เมื่อเราต่อวงจรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ต่อ สายไฟ output ไปที่ตัว charge control เพื่อนำไปใช้งานได้ ก็จะได้แรงดันที่ 48 โวลต์ กระแสที่ 100 แอมป์นะครับ คราวนี้เรามาดูแบบที่2นะครับ ก็คือเป็นแบบขนานนะครับ การต่อแบตเตอรี่ก็จะใช้แบตเตอรี่ เหมือนเดิมนะครับ ก็คือแรงดัน 12 โวลต์ 100 แอมป์จำนวน 4 ลูกนะครับ แล้วก็มี charge control เนี่ยนะครับ 12 โวลต์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเอ๊ะทำไม charge control มีแรงดันลดลงนะครับ เราก็นำแบตเตอรี่ทั้ง 4 ลูกเนี่ยนะครับ นำขั้วบวกนะครับ มาต่อรวมกันทั้ง 4 ลูกเลยนะครับ แล้วก็ขั้วลบนะครับ มาต่อรวมกันทั้ง 4 ลูกนะครับ ซึ่งแบบนี้นะครับจะได้ค่าของแรงดัน แบตเตอรี่ทั้ง 4 ลูกเนี่ยเท่ากันก็คือ 12 โวลต์นะครับ ส่วนกระแสก็จะได้เท่ากับกระแสของแบตเตอรี่แต่ละลูกบวกกันก็คือลูกละ 100 แอมป์ 4 ลูกเท่ากับ 400 แอมป์นะครับ ก็จะมีข้อสงสัยอีกแหละนะครับว่า เอ๊ะ ถ้าเกิด แบตเตอรี่เนี่ยแรงดันแต่ละลูกไม่เท่ากันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ค่าแรงดันลูกใดลูกหนึ่งมากหรือน้อยกว่าเนี่ย มันก็จะเกิดการเฉลี่ยค่าแรงดัน ที่สูงที่สุดก่อนแล้วก็ดึงลงมา เป็นค่าแรงดันแบตเตอรี่ที่จ่ายได้ต่ำที่สุดนะครับ ซึ่งจะทำให้ประสิทธิภาพการใช้งานของแบตเตอรี่เนี่ยลดลงนะครับ สำหรับกระแสถ้าเกิดแบตเตอรี่มีกระแสที่ไม่เท่ากันนะครับในแต่ละลูกไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่า กระแสแต่ละลูกเนี่ยก็จะรวมกันเท่ากับกระแสผลรวมของแต่ละลูกอยู่แล้วนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ เมื่อเรานำ output ของแบตเตอรี่นะครับมาต่อเข้ากับตัว charge control ก็จะเห็นว่า charge control เนี่ยจะได้แรงดันจากแบตเตอรี่เท่ากับ 12 โวลต์นะครับ ดังนั้น ก็จะต้องใช้ตัว charge control เนี่ย 12 โวลต์นะครับ และกระแสก็จะได้เท่ากับ 400 แอมป์นะครับ คราวนี้เรามาดูการต่อวงจรแบตเตอรี่แบบผสมบ้างนะครับ ก็คือเราจะผสมระหว่างวงจรอนุกรมกับวงจรขนานนะครับ เรานำแบตเตอรี่ชุดเดิมนะครับ แต่เราเริ่มจากจำนวน 2 ลูกก่อนนะครับ โดยมีค่าแรงดัน 12 โวลต์กระแส 100 แอมป์เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตัว charge control นะครับใช้ 24 โวลต์ การต่อแบตเตอรี่ก็จะต่อเป็นแบบอนุกรมก็คือเอาขั้วลบของลูกที่1นะครับมาต่อกับขั้วบวกของลูกที่2นะครับขั้วบวกของลูกที่ 1 และขั้วลบของลูกที่ 2 ก็จะเป็นขั้วที่ต่อไปใช้งานนะครับ ก็จะได้ค่าแรงดันของแบตเตอรี่ทั้ง 2 ลูกเนี่ยเท่ากับ 12 โวลต์บวก 12 โวลต์เท่ากับ 24 โวลต์นะครับ ส่วนกระแสก็จะได้เท่ากับ 100 แอมป์ซึ่งก็จะเป็นคุณสมบัติของวงจรอนุกรมนะครับ ก็จะกำหนดวงจรชุดนี้ให้เป็นอนุกรมชุดหนึ่งนะครับ แล้วเราก็จะต่อวงจร แบบเดียวกันเนี่ยนะครับเพิ่มแบตเตอรี่ไปอีก 2 ลูกก็เท่ากับมีแบตเตอรี่อยู่ 4 ลูก เราจะต่อวงจรอนุกรมเหมือนกันกำหนดให้เป็นอนุกรมชุดที่ 2 เมื่อเรานำเอาวงจรอนุกรมชุดที่ 1 กับชุดที่2นะครับมาขนานกันนะครับ เราก็จะได้ค่าของแรงดันแบตเตอรี่ทั้ง 2 ชุดเนี่ยเท่ากับ 24 โวลต์นะครับ ก็คือมีค่าแรงดันเท่าเดิมนะครับ ส่วนกระแสเป็นกระแสแบตเตอรี่ชุดที่1นะครับ กับชุดที่2เนี่ยบวกกันก็คือ 100 บวก 100 เท่ากับ 200 แอมป์นะครับ เมื่อเรานำมาต่อเข้ากับตัว charge control ก็จะได้แรงดัน output ของแบตเตอรี่ 24 โวลต์ มีกระแส 200 แอมป์นะครับ จะเห็นได้ว่าถ้าเกิดเราเลือกแบตเตอรี่ที่มีสเปค แต่ละลูกไม่เหมือนกันเนี่ยก็จะมีผลต่อการต่อใช้งานทำให้ประสิทธิภาพ การใช้งานของแบตเตอรี่ลดลงครับ เนื่องจากในวงจรแบตเตอรี่เนี่ยมีการถ่ายโอนพลังงานระหว่างแบตเตอรี่ด้วยทำให้ประสิทธิภาพการใช้งานลดลงนะครับ ก็ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าแหล่งจ่ายแบตเตอรี่เนี่ยคายพลังงานไปแล้วก็จะหมดไม่เหมือนกับแหล่งจ่ายไฟที่แปลงจากพวก power supply ที่เป็น linear หรือว่า switching power supply พวกนั้นนะครับ หากมีข้อแนะนำหรือข้อสงสัยที่จะสอบถามก็เขียนไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างนี้
ชอบให้กดไลค์ ถ้าใช่ให้กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ArnonDIY ขอบคุณครับ